สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Mobile Legends อีกแล้ว ก็วันนี้เราจะมาเล่นเมจสาวตัวลูกที่เล็บเจียวยาวประมาณ สิบ เมตรกันนะคะวายฉันพูดแบบนี้ไปคงงงแล้วก็สงสัยกันละสิ ว่าน้องคามันมีตัวละครแบบนี้ในเกมด้วยหรอ ที่เล็บเจียวยาวประมาณ สิบ นิ้วเนี่ยมันมีจริงๆใช่ไหมคะน้องเค้กหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวบอกให้เลยกันแดะนั่นก็คือจูซินนั่นเองเย้ ต้องบอกกันเลยว่าตอนที่zhuxin เข้ามาใหม่ๆในเกมอะอีดอกคือสวยมากเห็นแล้วอึ้งตาต้องใจสุดๆนี่มันคือเมดกระเทยอีดอกดูดิความถือตะกงตะเกียงเลี้ยงผีเสื้อแหมตะแลตะแหลดูก็รู้ว่ากระเทยเลี้ยงมากับมือแต่พอเข้าไปเล่นในเกมแล้วปุ๊บโอ้โหคือครั้งแรกเลยนะอีดอกเล่นอะ skill งงมาก damage เบาเบาฆ่าใครไม่ได้เลยได้แต่ assist สุดยอดสหายตลอดไปมันแบบทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นก็งงเหมือนกันผิดหวังสุดๆคือข้อดีอย่างเดียวตอนนั้นก็คือเอาไว้เปิดเล่นหมอลำค่ะเล่นจอนสันเวทยังดีกว่าค่ะ stun ก็ได้แรงด้วยอันนี้อะไรกระดิ่งกึ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอ้โหเบาเบาแต่พอตอนนี้อ่ะเออเวลาผ่านมาเราก็รู้แล้วแหละว่าอีตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรคือมันเอาไว้ช่วยเพื่อนเอาไว้สตง stun รับบทเป็นแม่พระชอบแบ่งปันคนอื่นส่วนมันก็ทำให้เรารู้เลยว่าอีตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยนะที่น่ารำคาญมากคือถ้าใครโดนไปก็ต้องร้องไห้ฟ้องแม่บ้างแหละน่ารำคาญสุดๆอีดอกจับสั่นโอ้โหกะโหลกมึนไปหมดก็ไปดูในเกมนะคะว่าเราจะได้ฆ่าคนไหมหรือได้แค่ assist เอาไว้ประดับตามห้องไปเลยจ้าเริ่มเกมแล้วจ้า ไปค่ะทุกคนได้เวลาไปตบอีเมจทีมนั้นแล้วสินะฉันเอาแพมเพิร์ดมาด้วยเผื่อมันจะเยี่ยวแตกมาดูกันว่าเราจะเจอใครในเลนกลางอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจูซินีคนหรือเปล่าอ้าวอยากเจอจูซินีคนจังเลยฉันอยากมีฝาแฝดบ้างอู้วายนี่เราเจอผู้เชี่ยวชาญด้านการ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 แข่งด้านการแข่งอีดอกอีนี่ก็ไปก่อนอีนี่ออกไปก่อนกูขอพูดก่อนจ้าโอ้โหสารแน่เก่งเกินเริ่มเกมนะคะคุณน้องรีบไปปะ ขีบฉันอุ้ยป้าเจ็บป้าเจ็บวายเอาเลยหรอพี่ลูกเกดแรงมากนี่ฉันต้องเจอผู้เชี่ยวชาญด้านการแข่งอะอุ้ยอีนี่ใครอีนี่ใครของกูค่ะของกูค่ะสารแน่อุ้ย เกินไปไหมเกินไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมพวกนี้มันหนักมันหนักดูดความมั่นก่อนมันให้มันมากจิกวิอีนี่จิกวินี่มานี่ค่ะกระเทยเก่งนักเก่งนักเก่งนักบูลลี่กูหรอบูลลี่กูหรออุ้ยมานาหมดไปหนึ่งบูลลี่กูหรอบูลลี่กูหรอมานี่ค่ะบูลลี่กูหรอบูลลี่กูหรออ้าว เจ็บเจ็บเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้เออถูกถูกอุ้ยฟิกนี่แล้ววายวายคุณน้าคุณน้าคุณน้าช่วยอยู่คุณน้าช่วยอยู่หนูช่วยอยู่หนูอ้าว กูเข้าไปช่วยมันทำไมเนี่ยไม่น่าเป็นคนดีเลยกำหึงตัวเลยงงมากเดี๋ยวก่อนคือตอนนี้เราต้องฟาร์มเงินก่อนอีดอกไม่มีคีบให้กูได้ตีเลยอยากได้เงินเจ๊หนูอยากได้เงินเราต้องหาคีบบ้างละโปะกระเทยมีคนอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่มีโอเคโหเล่นบนนัวมากเกินไปไหมเกินไปไหมนี่แค่คีบแล้วอีดอกเดี๋ยวอีตัวแม่นั้นมาน่ากลัว โอเคเสร็จละไปที่อื่นดีกว่าเลนล่างอาจจะปลอดภัยงั้นเราไปเลนล่างกันพี่ปาคาเวียเนื้อคู่ของเราดูดความมั่นก่อนว้ายเห็นนะคะเห็นนะคะเพชรเห็นนะคะเพชรเห็นนะคะห้ามอะไรขวนหน้ากูหรอขวนหน้ากูหรอฉันขอฉันขอว้าย อุ้ยเจ็บอ่ะอีดอกเลือดไหลเลือดไหลติดเชื้ออีดอกกูจะเป็นพิษสุนัขบ้าไหมหรือกูจะกลายเป็นผีแม่ไม้เล็บเจียวอีนี่เดินตอแหลไปทั่วเลยเดี๋ยวก่อนเถอะโปะกระเทยไม่มีโปะกระเทยไม่มีนี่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 ตัวตัวเรื่องตัวตัวเรื่องเก่งนักหรอเก่งนักหรอดูดความมั่นก่อนมั่นนัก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 ลานเก่งนักมึงอีดอกไปทุกที่เลยแหมบ้านกูจ้าไปอยู่บ้านตัวเองบ้างเนาะมาได้เวลาเคลียร์ creep ละอีดอกขอเลเวลสี่บ้างเออเลเวลสี่ละพร้อมบวกพร้อมบวกแม่พร้อมแม่พร้อมแม่พร้อมแต่ก่อนอื่นเลยขอใบตองก่อนจะเอาไปทอดกินของนี่จ้ะของนี่จ้ะเพื่อนอย่านะคะของฉันอู้อีนี่เอาคืนกูเหรอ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 มานี่ค่ะจิกวิกหนึ่งแมตช์เอาคืนกูเหรอเอาคืนกูเหรออุ้ยอุ้ยไม่คืนไม่คืนเอาไปเลยเอาไปคืนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยมันหนักมันหนักอือพวกไหนอุ้ยพวกไหนอุ้ยเห็นนะคะเห็นนะคะอีกเลยเห็นนะคะเห็นนะคะเห็นนะคะมันมันไม่แล้วมันทำไมแล้วมันทำไมอีดอกเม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 ดูของมันก่อนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งป่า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 จิกวิกมานี่ป่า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 เห็นนะจ๊ะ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 เอ๋อีดอกป่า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 ละอีนางนี่ละอีนางนี่ละอีนางนี่โอ้โห flicker อีกละอุ้ยไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านมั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 นเดี๋ยวเหอะนี่นี่นี่อยู่นี่เหรอดูความมันก่อนไม่ให้กลับค่ะไม่ให้กลับจ้ะเก่งนักเก่งนักเก่งนักมานี่ค่ะอีดอกแล้วมันทำไมแล้วมันทำไมอ้อยอ้อยป้าเจ็บป้าเจ็บแล้วมันทำไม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 ขาแล้วมันทำไมขาอู้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เออฉันว่าแล้วว่ามันต้องมาเอาฉันน่ะหรือว่ามันคือกรรมของกูมาแม่เกิดละตะกี้ร้องไห้ไปตอนนี้น้ำตากลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้ไม่ร้องไห้ละคือเราอยู่ในพุ่มไม้ไม่ได้แล้วว่าอยู่นี่คือโดนจกไส้จกพุงแน่เพราะฉะนั้นเราต้องออกแต่เกิดเออออกแต่เกิดเราจะได้เล่นเยอะขึ้นทำอย่างนั้นนะเล่นน้อยค่อยนานอีดอกอุ้ยเล่นล่างนัวเกินเล่นบนละแล้วเล่นบนละครับแล้วเล่นบนละครับว้ายผู้ชายผู้ชายคนใหม่ดูดเข้ามาในกีก่อนป้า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 ล้อมันไว้ล้อมันไว้อย่าให้มันกลับบ้านอีดอกอย่าให้มันกลับบ้านอย่าให้มันกลับบ้านอะไรเอ้ยเลยเอ้ยไปเลยเอ้ยไปเลยเอ้ยไปเลยสั่นกะโหลกหนึ่งแมตช์อ้าว โอ้อีเจยินกินไม่แบ่งใครเลยงงมากถ้ารู้ชาสั่นกะโหลกให้มึงเจอกูแฮกแน่ระวังอีผีเมียไม้เล็บเจลนะใครทำเพื่อนกูใครทำเพื่อนกูเปิดวงหมอลำก่อนสั่นกะโหลกอีกเลยมันหนัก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 ดูความมันสั่นกะโหลกอีกทีหนึ่งป่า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 จิกวิกมานี่ตายไปเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออเพื่อนช่วยกูหน่อยดีอีดอกทำอะไรอะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาดีๆโอ้โห งงมากสาวอีนาตาเลียเกินไปไหมอะมันเอากูตลอดเลยคือแกแค้นอะไรฉันนะเคลียร์เลนบนก่อนอีดอกเจ้าของเลนตายหงตายห่าไปละอุ้ยบ้านกูบ้านกูอีดอกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เปิดวงหมอลำหนีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่โดนเอาไหม แข่งแม่แข่งแม่แข่งป้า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 นาตาเลียอยู่ไหนนาตาเลียอยู่ไหนบอกกูทีเออกลับตรงนี้สาธุนะโมตัสสะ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 โอ้โอ้ยโอ้เรายังมีบุญอยู่โอเคดอกน้องจะมาเอากูอีกบวกนี่ต้องรีบกลับบ้านเลยนะครับอย่างนั้นมาเก็บงานแน่อีนี่อีนี่มัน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 ดูมันสิอีดอกทำตัวเป็นนกเป็นไก่ไปได้เข้ามาแล้วก็จิกแล้วก็ไปงงดีดีอีพวกนี้พวกนี้ดูดความมั่นก่อนดูดความมั่นก่อนมันทำไมแล้วมันทำไมเดินสวยนักหรอเดินสวยนักหรอฮะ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 มานี่ค่ะกุ้งกิ้ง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 อุ้ยไม่โดนดูแผนที่ไว้ดูแผนที่ไว้เห็นนะคะเห็นนะคะเพชรเห็นเพชรแทงเพชรเห็นเพชรแทงนะคะป้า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 มึงมานี่ป้าป้าป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยป้าแข็งป้าแข็งโอ้ยโอ้ยโอ้ยนาตาเลียอย่าเพิ่งมาอีดอกกูขอกันบ้านก่อนออกไปออโรล่าอีดอกบ้านกูเสี่ยวโอเคโอเคบ้านฉันอู้เซเบอร์ถูกเซเบอร์ถูกเซเบอร์ถูกโอ้โหลดมากนี่ละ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 อีหุ่นยนต์ เอ ไอ ตัวแม่เวอร์อีหลิงอีหลิงทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ยมันหนัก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 สั่นกระโหลกหนึ่งแมตช์ป้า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 หลบได้จ้าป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 ้าวิหาวดีวิหาวดีเฮ้ย อี เอ ไอ หุ่นยนต์แบ่งคนอื่นบ้างดีกูตีตั้งนาน ulti กูก็ใช้ใช้หมดทุกอย่างที่มีทำไมไม่ได้ kill บ้างตัวเองไม่มีกระเพาะแต่แฮก็ยังจะแย่งจันดานมาละมาละนี่นี่นี่ดูมันดูมัน สองตัวนะสองตัวนะดูดความมันป้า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 ใครเนี่ยป้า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 กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมานี่กุ้งกิ้ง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 ไม่โดนจ้าป้าป้าป้าจิกวิกหนึ่งแมตช์จ้า โอเคได้คิวละหนึ่งได้คิวละได้คิวละอุ้ยเห็นนะคะเห็นนะคะป้าป้าป้าเป็ดอาบน้ำในคลองโอเค ลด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 อุ้ยนี่ละนี่ละนี่ละได้คิวแล้วรอดูนะเดี๋ยวมันจะมีอีอีนาตาชาคนหนึ่งนี่อีนาตาชาอีดอกมันจะมาขวดแล้วก็ไปมันกูเห็นมึงกูเห็นมึงนะคะกูเห็นมึงนะคะอู้กูเจ็บกูเจ็บรู้ไหมกูเจ็บรู้ไหมกูเจ็บเดี๋ยวมึงจะได้เจอกรรไกรตัดเล็บกูแน่จะฆ่ามันให้ได้อุ้ยอีดอกยินอ้อยอ้อยอ้อยเพื่อนเอามันเพื่อนถูกคือจะล้วงเม็ดสวยๆแบบนี้อย่างฉันได้ยังไงอุ้ยเห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะโอ้โห ถึงเวลาออกไตเกิดได้ยังออร่าไปละออร่าไปละไม่โดนจ้าพ่นน้ำลายใส่อุ้ยดูดความมั่นก่อนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวิหาวดีวิหาวดีวิหาวดีมานี่ครับวิหาวดีจิกวิกหนึ่งแมตช์ถูกถูกเซเบอร์ถูกถูกเอาต่อป้าป้าป้าโลดแอซิดซ้ำแอซิดซ้ำถูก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 แม่แม่แล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มารับแล้วแม่มารับแล้วลูกแม่มารับแล้วลูกแม่มารับแล้วลูกมานี่ตายไปเลยมารับด้วยมารับด้วยมารับกูต่ออีดอกมารับกูต่อเดี๋ยวมันมีนาตาชามาล้วงนี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่เหียมาในเข้าพุ่มไม้ไม่ให้เข้าพุ่มค่ะไม่เข้าพุ่มค่ะไล่มันไล่มันถูกถูกไล่มันไว้เอา buff เลยเจ๊เอา buff เลยเจ๊เดี๋ยวหนูส่องไฟให้แอดแอดแอดอืมอุ้ยแข็ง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 คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่โอเควิ่งมาเจ๊วิ่งมาเราต้องรอดเราต้องรอดไปด้วยกันอุ้ยไม่เข้าไปนะไม่เข้าไปนะน้องพี่ฟังก่อนพี่ฟังหนูก่อนอีดอกเราไม่เหลือคนปกติในทีมแล้วนะคะเนี่ยนานไงเพื่อนดูละเพื่อนเราดูละกูเข้าเลยไหมกูเข้าเลยไหมกูเข้าเลยละกันกูเข้าเลยละกันกูเข้าเลยละกันละอีนางนี่ละอีนางนี่มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะแล้วมาทำไมอุ้ เจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บกลับมาก่อนกลับมาก่อนไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านมันหนักมันหนักมันหนักอีดอกโดนกูดูดไปดิกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสั่นกระโหลกหนึ่งแมตป้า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 ตายห่าไปดิอีดอกมันให้มันมากวายป้าเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บ ป้าโดนลำแสงพิฆาตมารฆ่าตายไว้ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมมีคนหายตัวอยู่แล้วตีไม่โดน <laughs> อีแม่ไม่เก๋เกินอะไรใหม่ๆเวอร์เมื่อกี้เป็นช็อตแบบหยุดโลกเวอร์อู้บวกกันช่ามบวกกันช่ามมาก่อนพุ่มไม้นี้ฉันจองแล้วนะห้ามใครมาแย่งนะเอาเลยไหมเอาเลยไหมโอเคไม่มีคนอยู่เอาเลยไหมเอายังเอายังเออกูเอาได้แล้วไปไปไปเร็วๆเปิดวงหมอลำกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ้าว อ้าวไม่นะไม่นะไม่ไม่ยิบหายแล้วเหลืออีซูเหลืออีซูโอเคเขายังลันลาอยู่เขายังลันลาอยู่ฉันเชื่อใจในตัวเขาแกเขาโดนล้วงยังไงเขาก็ล้วงกลับได้แน่นอนคนซูอ่ะดูนะดูนะดู step ดูกระเต็บมันดูกระเต็บนี่ค่ะ professional เขาทำกันอย่างนี้ professional อ๋อเขา professional เขาเคลียร์ creep ก่อนจ้านี่ค่ะเจอกันหน่อยป้าป้าป้าวันนี้แค่แบบยังดูเชิงนี่ค่ะเจอของจริงละของจริงละยังไงโอ้ยจุกช้ำจุกช้ำทวงเวลาถูกถูกอุ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้อ้าว ภาพตัดอุ้ยนี่มันมากเลยอะตายแน่เอากูโดนอะไรเนี่ยทำไมเจ็บจังเลยอุ้ยไม่เล่นค่ะไม่เล่นไปแล้วกูเปิดวงมาลำนี้อยู่แล้วเออไม่เล่นค่ะพี่ไม่เล่นค่ะ เออเห็นนะคะเห็นนะคะเห็นนะคะโอ้ดิเกียจริงหรือเค้กอะวิญญาณหรือเปล่าฉันเห็นนะตัวลางๆอะเป็นสีขาวอะน่ากลัวมากเลยค่ะพี่แจ็คมาเอายังไงยังไงศึกสิงค่ะศึกสิงค่ะแล้วมาทำไมแล้วมาทำไมแล้วมาทำไมมานี่จ้ามานี่จ้าอุ้ยไปเลยไปตรงนั้นไปตรงนั้นอย่ามาเล่นกับกูตอนนี้ตาเลียตายงั้นเราก็สู้ได้ค่ะมาแล้วมาแล้วแม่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 มาช่วยแล้วอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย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 อ่าป้าเจ็บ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 อุ้ยอย่าโดนไม่โดนจ้าโอเคหลบได้อยู่ตานี้สูสีมากคือไม่มีใครยอมใครอ่ะดูดิตานี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรไปคนเดียวเพราะว่าถ้าเราไปเราจะเจอกับภูตผีวิญญาณซาตานมาลวงฆ่าเราได้แล้วเขามีเล็บเจียวด้วยนะคะบอกก่อนเล็บเจียวเขายาวมากนี่นี่ดู step ดู step ค่ะอีดอกเกินเบอร์เกินแต่ฉันรู้นะว่ามันอยู่ในนี้ฉันรู้ว่าแกอยู่ในนี้โผล่ออกมาอีกกระตุ๊ดโผล่มาอีกกระตุ๊ดไงล่ะแล้วมึงด้วยกระตุ๊ดยังอันนี้กระตุ๊ดไหมกระตุ๊ดไหมไม่ผมยาวเป็นกระเทยหรือเปล่าอุ้ยนี่ค่ะเจอหน่อยค่าซองเหรอมันทำไมค่าซองเหรอมันทำไมละอีนังนี่มานี่กูขอจิกวิกหน่อยป้าป้าติ่งแนะติ่งแนะฮะเฮ้ยมาสจันเวอร์ ฉันฆ่าได้สามหรอ งงมาก ปกติได้แต่ assist แต่รอบนี้ก็ฆ่าได้สามอะโอเค ภูมิใจละ คือแพ้ได้เลยตอนเนี้ยคือคือจะแพ้หรือชนะฉันดีใจแล้ว มาวายวายจูกได้จ้า แล้วมันทำไม แล้วมันทำไม มานี่ค่ะทำอะไรไว้ตะกี้แล้วมันทำไมอู้อู้แล้วมันทำไมฮะ แล้วมันทำไมฮะ ดูดความมันป้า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 ติ่งแนะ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 อุ้ยรอดได้ไงวันเนี้ยเอาไปด้วย อุ้ยโปะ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 หมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้สัญลักษณ์ภาษาจีนเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค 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 รู้แล้ว รู้แล้ว <laughs> ลืมอีดอก ลืมเลยว่าไอ้ยินปรับใหม่ตอนนั้นไง เออ จริงด้วย มันมีสัญลักษณ์ <laughs> ใครเนี่ย อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ว้าว อุ้ยแรงมากอู้อู้ถูกถูกถูกอู้หูโห เกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้สมองสมองกำลังประมวลผลอยู่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอุ้ยใครมาตายอะไรบนนี้เนี่ย ใครอ่ะอุ้ยกูตายสวยเวอร์ยังไงจะไงอุ้ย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 ถูกถูกเอาแล้วไงแฟนมันมาแล้วอีดอกเพื่อนระวังนะระวังแฟนมันเอาคืน กูรีบเกิดทำไมเนี่ยกูจะดูคนตบกันเนี่ยอีดอกกูอย่าเพิ่งเกิดดินี่ดูดูว่ามันตบกันดูมันถูกถูกอุ้ยไล่ล่ากันแล้วไล่ล่ากันแล้วอยากไล่ล่าว้ายน่ากลัวมากเลยครับพี่แจ็คต้องรีบเล่นละเดี๋ยวอีนาตาเลียมามาล้วงไส้เราดูดความมันป้าป้าป้าวิหาวดีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งยกแล้วยกอีกเลี้ยวยกแล้วยกอีกอีดอกเดี๋ยวอุ้ยเจ๊แต้วระวังเจ๊แต้วระวังเจ๊แต้วเจ๊แต้วเจ๊แต้วจะตายวายเจ๊แต้วเจ๊แต้วป้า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 ติ่งแหนติ่งแหนโอเคโอเคฉันขายอันนี้ก่อนเอาแต่เกิดเดี๋ยวมันจะได้เล่นน้อยฉันขอเล่นเยอะๆอีซูอีซูซูโดนไล่อยู่โหโดนไล่อยู่ก็ยังจะวาร์ป เบ่งกล้ามสีสาวแหมเลยอีนี่ก็บ้าจี้ตามอีนั่นไปเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกูทุบหลังก่อน <laughs> ดูดิบ้าจี้มา <laughs> อันงั้นอ๋องั้นดิฉันขอตบนิดนึงนะคะคุณออโรร่าอุ้ยใครเนี่ยอีดอก ใครเนี่ยใครเนี่ยมาทำไมมาทำไมมาทำไมวิหาวดีวิหาวดีมาทำไมฆ่าสองเลยแบบงงๆแทนที่จะอยู่ที่อื่นแล้วไม่มากวนฉันแกกลับเลือกตายสองคนนี่ไงโอเคจำไว้ตอนอันสัญลักษณ์อันนี้คืออีหยินเอาอยู่โอเค วายมันฆ่าอีหยินได้แล้วมาทำไมแล้วมาทำไมโอเคลืมละตะกี้ใครทำอะไรกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเราปฏิบัติการนาตาชาแอบอยู่แถวนี้เราจะหยุดพุ่มไม้แห่งนี้ไว้ถ้าใครเข้ามาอยู่ตรงนี้เราเราดูดกีมาเลยนะโอเคอีนี่ไหมไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหมไม่เอาเอาอีนี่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 มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะอ้าว จูค่ะมานี่มานี่แล้วมาทำไมแล้วมาทำไมจ้าแล้วมาทำไมจ้าป้าเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บเดี๋ยวก่อนใจเย็นแข็งไว้แข็งไว้โอเคโอเคถูกโอเคแข็งไว้ค่ะลูกแข็งไว้ป้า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 โลด ใครที่จะมาแกล้งจูจินระวังโดนแฮกนะครับเพราะว่าคุณเข้ามายุ่งกับจูจินแล้วคุณอาจจะแพ้เลยนะคะฮ่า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 ในสุดไซชนะก็เป็นของพวกเราอ้าวอ้าวอ้าวคีไปไหนอีดอกคีไปไหนเดี๋ยวก่อนอิบก่อนอิบก่อนโอ้โอ้ป้าเจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปอู้พี่อย่าเอาหนูพี่อย่าเอาหนูเอาเพื่อนหนูเลยพี่อย่าเอาหนูหนูขอแค่เคลียร์คลิปอย่างเดียวค่ะพี่อย่าเอาหนูอุ้ยมันยิงกับหนูแซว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 อียินอย่าเอาเข้าไปอีดอกให้คนอื่นเล่นบ้างตายห่วงตายห่ากันหมดนะคะเข้าไปทำไมอีดอกเพื่อนเพื่อนโอเคเราขอโทษเพราะเธอทำถูกแล้วลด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 เยี่ยวแตกมากคุณนาอุ้ยได้ เอ็ม วี พี ปังมากเป็นไงล่ะพอฉันเปิดโปรแล้วทุกคนก็ไม่มีใครสู้ได้เพราะว่ามันคือโปร เอ็ม วี พี จ้าอู้ลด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 อู้แต่ว่าบาปไหนนาตาเลียทีมนั้นอะคือตอนแรกอยู่นะ ก็จบไปนะคะทุกคนสำหรับการเล่นฮีโร่จูซินนะคะ คือมหัศจรรย์ไปปะแล้วได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ต้องแชร์ลงกลุ่มคนซ้อมเรื่องมหัศจรรย์แล้วปะ แล้วที่อึ้งไปกว่านั้นคือฉันฆ่าสามได้ด้วยอีดอก สนุกมากเล่นเพลินสุดๆ สั่นกระโหลกคนอื่นช่ำถึงจะเบาไปหน่อยก็เหอะแต่ไม่เป็นไรพี่ชิลคือถ้าคนไหนที่ใส่วิกมาแล้วมาเจออีตัวนี้นะอีดอกวิกคุณจะสูญหายไปหมดแน่นอน เพราะอีซูจินมันชอบยกคนอื่น ถึงเราจะกินเยอะหรือหนักมากแค่ไหนมันก็ยกเราได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่จะมาสู้กับอีตัวนี้ก็อย่าใส่วิกกันมานะคะ ก็โดยรวมแล้วจูจินก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะ ที่มีความสามารถครบเครื่องมาก stun ก็ได้ slow ก็ได้นี่ก็ได้ ถึงจะไม่มี damage แบบพัทยาระเบิดก็เถอะ แต่ไม่เป็นไรฉันยอมเพราะว่ากระเทยเล่นตัวอะไรที่มันผมยาวมันก็เก่งหมดนั่นแหละ คือดูอีซูจินกี่ทีมันก็ไม่เบื่ออีดอกแบบสวยมากสวยสะพรึงโตอินสุดๆ แล้วทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ที่ฉันลืม skill ulti อีหยินนะเพราะว่าฉันอัดคลิปตอนนั้นนะมันดึกมากมันเลยงงแล้วก็อองประมวลผลไม่ได้ มันลืมอ่ะอีดอก ก็ตอนนี้ฉันกำลังจะลงคลิปเนี่ยก็ใกล้ปีใหม่พอดีเดี๋ยวเรามาอวยพรกันดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขตลอดปีเงินทองซาบูหมูกระทะไหลมาเทมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน ใช้ยังไงก็ไม่หมด ใช้ยังไงก็มาอีก ผุดแล้วผุดอีก โอ้นอนตื่นขึ้นมาอุ๊เงินมาอีกแล้ว แบบต้องร้องขอชีวิต ใช้ยังไงก็มีอีก เงินไม่หมด เงินมาอีก เงินมาแล้ว อุ๊ยโผล่มาอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันพรุ่งนี้ตื่นมาเงินเต็มห้อง ก็ประมาณนี้